ยี่สิบเจ็ดนี่คือชันมากเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนมะปรางอลิสานะคะ ตอนนี้นะปางอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้อยู่บริสเบนนะคะ เราอยู่กับ BFGoodrich ค่ะ มาทำอะไรรู้ไหม <laughs> วันนี้มาทดสอบยาง ยางตัวใหม่ที่เขาว่าเจ๋งมาก แล้ววันนี้เราไม่ได้ทดสอบกันที่ถนนธรรมดานะคะ เราทดสอบกันในป่าในเขาในแบบสภาพทางที่แบบสุดยอดคือลุยมากๆ แล้วยางตัวนี้เขาบอกว่ามันคือยาง เค โอ ทรี นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ develop มาจาก เค โอ ทู ตัวก่อน เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะทนทานถึกทน performance ดี ยึดเกาะถนน เขาบอกว่ามี สาม T ด้วยกัน มี traction tread wear แล้วก็ toughness เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบกันมีทั้งหมด สาม ฐานนะคะ อันนี้เป็น before นะ เดี๋ยวมาดูว่า after จะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปด้วยกันเลยว่าแต่ละฐานมีอะไรบ้าง แล้ววันนี้ driving skill ที่เรามีเนี่ย มันจะได้ใช้ไหม <laughs> เดี๋ยวต้องมารอดูนะคะทุกคน
twenty percent on gravel roads.
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถนะคะ ไปฐานแรก ฐานแรกเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ คือต้องขับเข้าไปข้างใน เออมันจะเป็นชื่อเขาต่างๆ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอะไร เดี๋ยวเราจะต้องตาม ขับตาม instructor ไปค่ะ อากาศดีมาก
อันนี้รถรถเราคันไหนรถเราคันไหน
ไม่รู้เลย เฮ้ย เราต้องรีบไปจับจองรถ นี่ก็คือฐานแรกนะคะ ฐานแรกเนี่ยจะทดสอบ toughness ก็เมื่อกี้เราไป survey ดูแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ผ่านตรงไหนมาบ้าง แล้วก็ดูว่ายางที่ใช้เนี่ยมันทำงานยังไง ก็เดี๋ยวไปทดลองกันว่าฐานนี้กับยาง เค โอ ทรี เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ instructor ชื่อดังเลย
อืม
คือชื่อดังนะคะ
สวัสดีพี่ดังสวัสดีครับอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ต่อนะคะ สององศา
ยี่สิบสองใช่ตรงนี้ประมาณยี่สิบสอง
แล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้แบบ
อืม มันมี grip อะแล้วมันก็แบบว่า ไม่ว่าจะทางยังไงอะมันก็ไปได้นะเมื่อกี้เรารู้สึกแบบ เรารู้สึกปลอดภัยด้วย เมื่อกี้คือทางลงที่ชันที่สุดอะคือยี่สิบเจ็ดองศา แต่ขึ้นเนี่ยยี่สิบสององศา ยี่สิบเจ็ดนี่คือชันมากเลยนะเนี่ยเมื่อกี้มองเห็นแบบ
สามคน
ก็คือเมื่อกี้เราทำ station ไปแล้ว station แรกผ่านไปประมาณสาม สามเส้นทางขวามีทั้งขึ้นสุด สูงสุดต่ำสุดลงน้ำติดหล่มเลี้ยวสุดอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ายางตัวนี้มันทำให้เราแบบหา grip ได้ในสภาพทางที่แย่ สภาพทางที่มีอุปสรรคก็รู้สึกเอาจริงนะประทับใจรู้สึกความแบบนุ่มสบายมากๆ แล้วก็แบบความมั่นใจในการขับ ปกติจะเป็นคนกลัวทางอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มสนุกแล้วค่ะ Station นี้จะก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่า traction นะคะ ก็จะมาดูว่ายางมันทำยังทำงานยังไงกับสภาพถนนที่มันเป็นโคลนอย่างเงี้ย เวลาอยู่ในโคลนมันจะล้อฟรีใช่ไหมแต่ว่ายางตัวเนี้ยมันจะทำให้มันมี traction มันเกาะ แล้วมันก็สามารถไปต่อได้ เขาบอกว่าถ้าขับเร็วๆเนี่ย มันก็ไปได้หมดแหละยาง แต่ว่า ถ้าขับช้าเนี่ยถึงจะดูว่ายางไหนเนี่ยมีคุณภาพที่ดี
Let's go follow James. Oh, it's big bars and and go fast.
Because you had drive on the rear wheels, look how it's already pushed the mud out.
ก็นี่เดี๋ยวเราจะลองไปขับกันในโคลนดูว่า ยางมันทำงานยัง
Yeah, because
ไง เราต้องขับ
right now you're just pushing that front tire through the tire's just rolling,
ช้าๆ เพื่อเราจะได้ ดูว่า ยางอันนี้มัน work ไหมนะสำหรับในโคลนเราจะขับ
right? And then after you
เป็นแบบระบบสองล้อก่อน
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้นี้ที่ test รถไป
ก็เมื่อกี้เราก็ลองทั้งแบบว่าขับสองแล้วก็ขับสี่ก็คือขับสองมันจะขับสองล้อหลัง ถ้าขับสองล้อหลังเนี่ย ข้างหน้ามันก็จะไม่มีแรง มันก็จะมีแรงเนาะ มันก็จะแบบขึ้นไปขึ้นมา ถ้ายางที่มันไม่ได้เกาะอ่ะ มันก็จะแบบ ความรู้สึกอะไม่ดีแน่ๆนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ได้ลองไอยางตัวนี้ไปรู้สึกว่ามัน มันทำให้หน้ารถอะแบบไม่ได้ฉลับออกไปข้างๆอะไรเงี้ย ก็คือยังอยู่ ปกติขับสี่ล้อมันก็จะเกาะ มันก็จะเกาะกว่าอยู่แล้วนะคะ ถ้าขับสี่ล้อ แต่ว่าถ้าขับสองล้อเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะเสียวกว่าปกติอยู่แล้ว ทีเนี้ยเราจะได้รู้เลยว่าถ้ายางที่มันช่วยยึดเกาะ แล้วมันก็ช่วยสะบัดโคลนออกมา มันจะสร้าง traction ตอนที่อยู่ในโคลนด้วย ก็จะทำให้รู้เลยว่าไอ้ยางตัวเนี้ย เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่จริง <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการเบรก เขาบอกว่ามันคือ dirt brake ก็จะดูว่าท้าทายแค่ไหน เขาบอกว่าอันนี้เด็ด
ถ้าพร้อมแล้วไป เออ ไปเร่งไปเลย เร่งไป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 จะได้ดูประสิทธิภาพในการเบรกแล้วเร่งไปอ้าวกระทืบเบรกเลย เออ นี่แหละ
สุดอะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละไปเอากระทืบเบรก อ่า เป็นไงฝุ่นท่วม
พี่โอเค ก็เมื่อกี้นะคะเราไป test test มาตรงนู้นว่า test ระยะเบรกบนแบบเขาเรียกว่า dirt brake นั่นเองก็คือมาดูว่าระยะเบรกเป็นยังไงเมื่ออยู่ยาง เค โอ ทรี นะคะ ก็จะบอกว่าเรารู้สึกว่า คือเบรกมันก็ทำงานของมัน แต่ยางเนี่ยก็ต้องช่วยเบรกด้วยเยอะเหมือนกัน แล้วในพื้นที่แบบนี้ด้วย มันก็ทำให้เหมือนระยะเบรกมันมันสั้นลง เราก็รู้สึกว่ามันอยู่เร็วขึ้น จากปกติที่แบบอาจจะล้อฟรีหรืออะไร อันนี้คือเบรกไปแล้วมันจับทุกอย่างมันฟรีแล้วมันอยู่
And then finally out through the kink here, hard on the brake.
เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
สนุกมากโคตรมัน
เป็นไง
เขาขับเร็วมาก <laughs> แล้วแบบ คือ ยางแบบเหมือนยางเหมือนถนนปกติเลยเกาะมากอะไม่มีการฉลับไปไหนเลย
แต่แว่นไม่หลุดนะแว่นไม่หลุด
ไม่หลุดยังอยู่ที่เดิม
<laughs>
ได้นั่งเอ่อ performance lab
Performance Lab ใช่ <laughs> ใช่ไหมเพราะเขาซิ่งมากเลยนะเขาซิ่งไม่แพ้ Hot Lap โอ้ยสนุกมาก
หรือจะเรียก hot lab ใช่เป็นไงบ้างเสียวไหม
ไม่ค่อยเสียว อาจจะใช้คำว่าสนุกกับมัน เพราะมันไม่ได้แบบลื่นอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันรู้สึกถึง grip
ใช่ใช่
ใช่ พี่หวานจะกลัวถ้ามันรู้สึกเหมือนลื่นเหมือนแบบเหมือนถลายแล้วไม่มีทิศทางนั้นอาจจะกลัว
มันถลายไป
แต่ถ้าเหมือนมันดูลื่นแบบมีทิศทางโอเคได้อยู่มันใช่เลยสองรอบเมื่อกี้
ก็คือมัน โอเค เป็นไงคะ hot lap เมื่อกี้บอกความรู้สึกหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห คือโคตรมันเราถึงก็เขาขับมืออาชีพมากๆขับแบบว่าแบบอื้อหือเร้าใจอ่ะ
ใช่ เราใจ
เร้าใจมาก
ก็คือหน้าพ่อหน้าแม่คือแบบ ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไป คือเขาจะให้ไปลองแบบว่า on road ดูบ้างว่าเสียง
อ่า
เสียงเป็นยังไง เพราะว่าแบบพวกยางยางไซส์ใหญ่เงี้ยแล้วแบบ texture แบบเนี้ยคือค่อนข้างมีเสียงดังโดยปกติ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรไหม หรือยางอาจจะร้องเพลงให้เราฟัง <laughs> ไปดูกันค่ะ ก็ฐานสุดท้ายก็จะเป็น on road กับ off road ก็คือจะให้ทดสอบขับบนถนนจริงว่าแบบยาง all terrain แบบนี้มันขับแล้วมันเป็นไง ก็จะมีทั้งเรื่องเสียงอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าเป็นยังไง ก็จะดูเรื่อง handling ด้วย แล้วเดี๋ยวพอ on road เสร็จเราจะลง off road เล็กน้อย ก็ไม่รู้ว่า instructor เขาจะนำเราไปที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน
วางแผนข้างหน้า เนี่ยฮะถนนรูปแบบต่างๆอะไรก็แล้วแต่มันก็ คือใช้คำว่ามันเป็นยางลุยที่วิ่งบนถนนและเสียงรับได้
มันเหมาะกับประเทศไทยนะแต่ถนนมันไม่เรียบ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปออฟโรดนะคะ ก็เป็นฐานสุดท้ายแล้วของวันนี้ เมื่อกี้เรา on road ไปแล้วถนนปกติ เดี๋ยวมาดูกันว่ายางนี้ในออฟโรด มันจะมันสักแค่ไหน
อ่า ได้ไหนไหน เลี้ยวขวาลงน้ำด้วย
อู้ อู้ อู้
Nice and slow.
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ test drive ทั้ง สาม ด่านนะคะ ก็คือสรุปได้ว่ามันจะมีทั้ง สาม ทั้ง สาม ทีที่เขาให้เรา test มี Toughness Traction และก็ Tread Wear นะคะ เมื่อกี้เข้าไปในป่ามีทั้งโคลนแบบลึกๆ บ่อเล็กๆ แล้วก็มีแบบขึ้นๆลงๆนะคะ ก็จะบอกว่าตัวยาง เค โอ ทรี เนี่ยก็ผ่านไปได้แบบ smooth แล้วก็ชิลมาก ไม่ว่าเราจะขับทั้งสองล้อหรือว่าสี่ล้อ ก็คือผ่านไปได้ชิลรู้สึกสนุกด้วยซ้ำนะคะ ก็วันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมะปรางมาตลอดทริปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทาง BT beartai ด้วย แล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยถ้าชอบ part ไหนของการขับออฟโรดนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณยางดีๆแบบนี้ เค โอ ทรี นะคะ ที่ให้มะปรางมาทริปได้ประสบการณ์ดีๆ ได้เจอทุกคนแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ เรามีหนึ่งภารกิจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องวลาบี้
ต่าง <laughs>
<laughs>
ต่างคนต่างกลัว
ก็หยิบยาขึ้นมากินนั่นเลย บ๊ายบายค่ะทุกคน